สวัสดีครับเพื่อนๆปาล์มเองครับกลับมาพบกับเรื่องราวของกาแฟกันอีกแล้วนะฮะวันนี้ไม่มีรีวิวอุปกรณ์กาแฟ แต่มีรีวิวอุปกรณ์ support นะฮะสำหรับเครื่องกาแฟต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น drip ไม่ว่าจะเป็นเอสเปรสโซ่หรือว่าเครื่องทำน้ำแข็งก็ตามนะครับอุปกรณ์ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ปั๊มน้ำนะฮะที่จะช่วยส่งน้ำสะอาดให้กับการสกัดกาแฟของคุณ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับเป็น plug and play ที่ง่ายมากๆสำหรับร้านปาล์มเนาะก็จะใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับในการ dry น้ำดื่ม น้ำแข็ง น้ำที่ drip กาแฟ และน้ำที่สกัดกาแฟจากเครื่องเอสเปรสโซ่นะครับด้วยเครื่องปั๊มน้ำตัวนี้เลย ที่เรียกว่าปั๊มน้ำ Seaflo นะครับเป็นปั๊มนะครับที่ดูดน้ำจากแกลลอน ห้า ลิตร ก็ปาล์มก็ใช้น้ำดื่ม Sprinkle แหละก็จะสามารถดึงน้ำนะครับและจ่ายไปได้อย่างรวดเร็วตามความต้องการของเพื่อนๆเลยทีเดียวก็ลองดูนะฮะ Seaflo ตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะเดี๋ยวเรามา unbox กันดีกว่าว่าเป็นอย่างไร ในส่วนของ Seaflo ตัวนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าปาล์มติดตั้งไปแล้วแหละเดี๋ยวมารีวิวอุปกรณ์นะครับจากหน้ากล่องแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวใช้งานอย่างไรก็ไปดูของจริงกันเลยแล้วกัน ส่วนการรีวิวอุปกรณ์หน้ากล่องนะครับณปัจจุบันที่เพื่อนๆจะได้รับนะครับได้รับตามภาพหลังกล่องนี้เลยหนึ่งก็คืออุปกรณ์ปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำตัวนี้มี highlight feature ที่เด่นมากก็คือเป็นปั๊มน้ำขนาดเล็กพกพาสะดวกนะครับแต่ว่าใครที่จะไม่พกพาสามารถติดกำแพงที่บ้านได้นะก็ดูสวยงามมากเลยทีเดียวนะก็มีคนหลายคนที่มาเห็นแล้วบอกว่าปั๊มเล็กจังปั๊มเงียบจังนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเล็กจังเงียบจังเป็นยังไงถัดมาก็คือสายข้อต่อนะครับสำหรับการเสียบเข้าไปในแกลลอนห้าลิตรของคุณนะครับและถัดมานะฮะเป็นสายนะฮะที่ใช้สำหรับยิงน้ำนะครับเป็นรูปแบบสองหุ่นนะครับยิงไปในส่วนอุปกรณ์ก๊อกน้ำของคุณนะครับหรือเครื่องทำน้ำแข็งของคุณได้แต่ในส่วนของอุปกรณ์กาแฟที่เป็นเครื่องสกัดกาแฟเนี่ยอาจจะต้องมีอะแดปเตอร์นะครับในการเปลี่ยนจากสองหุ่นเป็นสามหุ่นเพื่อยิงน้ำเข้าเครื่องเอสเปรสโซ่ของคุณได้นะฮะใครที่ใช้น้ำยิงไปในเครื่องโดยตรงก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะสบายๆมากๆนะครับและอุปกรณ์ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ไฟฟ้านะคะก็จะมีหม้อแปลงนะครับกินไฟ สิบสอง โวลต์นะครับแต่ว่าใช้ไฟปกติบ้านเราธรรมดา สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับเดี๋ยวมัน convert ให้เองเนาะกินไฟน้อยนะครับส่วนในรูปแบบของอุปกรณ์เจ้าตัวโมเดลตัวนี้นะครับตัวปั๊มน้ำตัวนี้ต้องบอกว่ามีแรงดัน ส องจุดเจ็ด บาร์ เรียกง่ายๆก็คือ สี่สิบ พี เอส ไอ นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นแรงดันจ่ายน้ำที่แรงพอสมควรทีเดียวนะ เดี๋ยวไปดูกันแล้วกันว่ามันแรงขนาดไหนอย่างไรนะครับ และที่สำคัญเดี๋ยวเรามาอธิบายเจ้าตัวนี้นะครับ ว่าขนาดจะเป็นยังไง เดี๋ยวปั๊ม insert ให้ดูนะว่าตัวจริงเป็นยังไง ขนาดหรือมิติเครื่องปั๊มน้ำตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าขนาดมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณกว้างนะครับ ตรงนี้ สิบสาม เซนนะครับ สูงตรงนี้ ยี่สิบ เซนนะฮะ และลึกประมาณแบบสัก แปด เซน ก็เป็นตัว small มากๆนะครับ ถ้าปาล์ม insert ตรงนี้ เล็กมากๆนะครับ ช่องนะครับของเครื่องอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ก็จะมีเสียบอยู่ สาม ทางนะครับ ทางแรกก็คือดูดน้ำนะครับ เข้าไปในปั๊มนะครับ ปั๊มจะเป็นตัวดูดน้ำเข้าไป และจ่ายด้วยสายยางสองหุ่นนะครับ และสุดท้ายนะฮะก็เป็นปลั๊กนะครับ ที่ใช้สำหรับการเสียบนะครับ ไฟฟ้าเข้าไปในปั๊มตัวนี้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์สวิตช์ตรงนี้นะครับ กดเปิด กดอีกครั้งคือปิด เปิดปิด เปิดปิดได้เลยนะครับ ไฮไลท์ตัวนี้ก็คือมี chipset นะครับ ในการดูระดับน้ำของคุณทำให้มันไม่ overload หรือปั๊มน้ำของคุณจะไม่ heat นั่นเองนะครับ อุปกรณ์สามารถ support ได้หมดนะ ไม่ว่าจะเป็นก๊อกน้ำสำหรับการ drip เครื่องทำน้ำแข็งนะครับ หรือเครื่องสกัดกาแฟได้หมดเลย ณ ปัจจุบันที่ร้านนะครับ ใครอยากมาก็พัฒนาการ ยี่สิบ นะ สามารถนะครับใช้เสิร์ฟได้ทั้งหมดสำหรับร้านเล็กๆแบบนี้เลยนะครับ อุปกรณ์เพียบๆแบบนี้ เครื่องสกัดเพียบๆแบบนี้นะฮะ หนึ่งถังแกลลอน ห้า ลิตรนะครับ สำหรับน้ำ ห้า ลิตรก็ สามสิบ แก้วสบายๆ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูของจริงเลยแล้วกันว่าวิธีการทำงานหรือใช้งานตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ใช้อยู่นะ เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวพาไปดูกันแล้วกันนะครับ ว่าเครื่องเนี้ยใช้ในการทำงานอย่างไร ก็ต้องบอกว่าอาจจะต้องรีวิวแบบใต้โต๊ะเลยนะ เพราะว่ามันติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ซึ่งการทำงานของปั๊มปั๊มนี้ Seaflo นะครับ ก็จะเป็นปั๊มขนาดเล็กมากๆ เพื่อนๆเห็นปะ มันเล็กจริงๆนะ มันคือแบบหนึ่งฝ่ามืออ้าได้แค่เนี้ย มันเล็กมาก และใช้แกลลอนน้ำนะครับ ขนาด ห้า ลิตรนะครับ บางก็จะใช้น้ำ sprinkle ก็คือทำที่ร้านเหมือนกินที่บ้านก็จะได้น้ำที่สะอาดจริงๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งนี่เลย การเปิดปิดนะครับ ก็กดเปิดกดปิดนะครับ ตรงนี้ง่ายๆสบายๆ น้ำดูดจากตรงนี้ขึ้นไปนะครับ และยิงผ่านท่อสองหุ่นนะครับ ซึ่งใครใช้อุปกรณ์มากกว่าหนึ่งชนิดก็จะมีตัวน้ำจ่ายแยกสามทางนะ ตอนนี้กล้องอาจจะไม่เห็นเดี๋ยวปาล์มเก็บอินเสิร์ตไว้ให้แล้วกันว่า ตัวสามทางเนี้ยหน้าตาเป็นอย่างไรนะและนะครับเสียงนะครับสำหรับเพื่อนๆสำหรับตัวนี้ว่าเสียงดังไหมต้องบอกให้เลยเพื่อนๆว่าเสียงตัวนี้เงียบมากๆเบามากๆขนาดเนี้ยประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาฟังดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับณปัจจุบันเนี้ยถ้าปามพูดเนี่ยเสียงที่ปามพูดอยู่เนี่ยประมาณเจ็ดสิบกว่าเดซิเบล เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องกันนะครับกับปั๊มน้ำตัวนี้นะครับฝากเปิดน้ำหน่อยครับอยากได้ยินเสียงปั๊มน้ำ นะเสียงพูดปามจะดังกว่า เสียงเนี้ยจะประมาณหกสิบ เดซิเบล ขอเปิดอีกครั้งหนึ่ง อ่ะ ให้ฟังดูนะครับแทบจะไม่ได้ยินเลย ถ้าเราเดินออกมาจากใต้บาร์นะครับ เสียงเงียบมากๆสำหรับการ ingest น้ำนะครับหรือว่าส่งน้ำในระดับ สองจุดเจ็ด ถึง สองจุดเก้า บาร์ ก็ถือว่าสบายๆเลยนะ support ได้สำหรับเครื่องทำน้ำแข็งของคุณนะครับหรือก๊อกน้ำนะครับสำหรับ drip กาแฟนะครับ
นะครับแป๊บเดียวกาเต็มเลย อันนี้ก็คือจะเร่งความเร็วให้กับ slow bar ที่ลูกค้ารอไม่ได้นะถ้าเราใช้ปั๊มตัวเล็กๆเนี่ยนานมากกว่ามันจะเต็มก็ ลองทดสอบทดลองดูกับปั๊มน้ำ Seaflo นะครับ
หรือแม้กระทั่งนะฮะเครื่องทำเอสเปรสโซ่นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นอุปกรณ์สำหรับเพื่อนๆนะครับใครก็ตามที่คิดจะเปิดแบบร้านเล็กๆไม่ต้องวุ่นวายสำหรับการติดตั้ง อาร์ โอ ต่างๆก็เรียกน้ำ Sprinkle มาขวดละห้าสิบกว่าบาทนะปลั๊กแล้วก็ play ได้เลยนะครับสำหรับการเบื้องต้นส่วนการขยาย sizing ถัดไปเนี่ยเมื่อไหร่ที่มีเงินทุนแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องวางระบบน้ำสำหรับกาแฟสุดท้ายนี้นะครับนี่ร้านใหม่ของปาล์มนะครับใครที่อยากเยี่ยมชมนะครับอยู่ที่พัฒนาการยี่สิบนะครับร้าน Redeye Coffee พัฒนาการยี่สิบ search ตามนี้เลยนะครับมีอุปกรณ์ต่างๆมากมายนะครับที่ปาล์มรีวิวในช่อง Palm666 นะครับใครที่สนใจอยากเล่นเครื่องอะไรหรืออยากลองเครื่องอะไรนะครับที่ปาล์มรีวิวไว้ทั้งหมดก็กด add ไลน์นี้มาก่อนแล้วก็ทักมาก่อนนะฮะเดี๋ยวเรามาเล่นด้วยกันที่เวิร์กช็อปร้าน Redeye Coffee พัฒนาการยี่สิบนะครับและสุดท้ายนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยแล้วเจอกันใหม่กับเรื่องราวของกาแฟในตอนหน้าเป็นยังไง บ๊ายบายครับ